สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวผักอบกรอบนะคะ ไม่มีสปอนเซอร์เพราะว่าซื้อมากินเอง เป็นยี่ห้อนี้เลยตรึง ก็คือเดี๋ยวเราจะลองมาชิมแต่ละอันดูนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มีอะไรอยู่ในถุงนี้บ้าง มาเทกันดู อุ๊ย รีเฟกหน้า อุ้ย เยอะอยู่เหมือนกันนะ เรามาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง <laughs> กระเจี๊ยบค่ะ อันใหญ่มากเลยดูดิ กระเจี๊ยบหนึ่งอ๋อ อันนี้แรบิชเขียวอะไรสักอย่าง สองแล้วนะ แล้วก็เห็ดหอมนะคะสาม ฟักทองสี่ แครอทห้า อะไรอะบีทรูทหก ถั่วฝักยาวเจ็ด มีแค่นี้เองเหรอ มีเจ็ดชนิดนะ เดี๋ยวเราลองมาชิม <laughs> ทีละอย่างเลยนะคะ กินอะไรดีอะ กินนี้ก่อนแล้วกัน เฮ้ย โอเคนะ ไม่แข็งเลย กระเจี๊ยบมันจะลื่นๆ เมื่อกี้คือกระเจี๊ยบ เฮ้ย อันนี้ว่าโอเคนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้พี่ยิมนะคะ มาลองทานกระเจี๊ยบดูค่ะ พี่ยิมเชิญมาทางนี้หน่อยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่ยิมลองทานกระเจี๊ยบนะคะ แล้วก็ดูว่ารู้สึกยังไง
โอเค กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ปกติไม่ค่อยชอบกินนะ แต่ลองกินดูว่ามันจะโอเคหรือเปล่า
ได้ค่ะ
อืม อืม
กรอบ
กรอบ
กรอบมาก
กรอบกรอบ อุ๊ย อร่อยด้วยเหมือนขนมเลยอ่ะ
ฟังจากเสียงก็คือกรอบ อุ้ย
อืม
โอเค
มันรู้สึกกลมกล่อมยังไงไม่รู้เหมือนไม่ใช่ผักอ่ะ เหมือนเป็นขนมมากกว่า
ต่อไปถั่วฝักยาวค่ะ อร่อย อันนี้อร่อย ถั่วฝักยาวอร่อยอ่ะ เหมือนสแน็คแจ็ค กรอบมาก เดี๋ยวเราจะให้คนอื่นลองมาทานดูนะคะ พี่ปอยคะ ลองทานถั่วฝักยาวหน่อย รู้สึกไงบ้าง
กรอบเคี้ยวกรอบดีครับ
กรอบใช่ไหมคะ
ครับ
รสชาติอะ
ก็ใช้ได้ครับ
ต่อไปเดี๋ยวเราลองทานแรดิชเขียวดูนะคะ กรอบมาก กรอบมาก อร่อยนะ อันนี้อร่อย ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองให้พี่ปิ่นนะคะ มาทานเรดิชเขียวดูนะคะ
อย่างเดียวเหรอคะ อย่างอื่นเหรอคะ
ให้คนอื่นทาน
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวคุยไม่แดกครับ
เป็นไงบ้างคะ เอาตามความจริงเลยค่ะ
เอาตามความจริงนะคะ คือเคยกินมาหลายยี่ห้อแล้ว แต่ว่ายี่ห้อที่พี่เคยกินอ่ะ มันไม่ใช่อย่างนี้อ่ะ แต่ถ้าถามว่าอันนี้ก็คือโอเค
โอเคความกรอบโอเคไหม
โอเคกว่า โอเคค่ะ อ่า อร่อยกว่าที่พี่เคยกินยี่ห้ออื่น อือฮึ
อันต่อมานะคะก็คือสิ่งนี้ค่ะ แข็งกว่าอันอื่นหน่อย แต่ไม่ได้แข็งนะ กรอบเหมือนกันแต่แข็งกว่าอันอื่นเฉยๆสังเกตดูทุกอันมันจะแบบหวานๆอ่ะ กรอบเลย แต่มันจะหวานๆหน่อยอ่ะ ค่ะ แครอทนะคะ เดี๋ยวเราจะให้พี่แอสุดสวยของได้ลองทานแครอทดูค่ะ
แครอทใช่ไหม
ใช่แล้ว เป็นไงบ้าง
เออมันอร่อยอยู่นะ
เขาเดาว่าโอ๊ยมัน
อร่อยอยู่
อร่อยอยู่นะ
อืมอร่อย
คือพี่แอทานผักได้นะคะ เป็นคนชอบทานผัก อันต่อมานะคะก็คือ ฟักทองค่ะ ฟักทอง อร่อยอ่ะฟักทองอร่อยว่ะ กรอบหมดเลยอ่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ คุณชุนนี่นะคะ ได้ลองทาน <laughs> ฟักทองดูค่ะ เดี๋ยวลองทานฟักทองดูนะคะ และรีวิวเลย <laughs> คือต้องบอกก่อนนะคะว่าคุณชุนนี่เนี่ยไม่ชอบทานผักมากๆเลยค่ะ ตั้งแต่เด็กเลย
และตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิมครับ
ใช่ รู้สึกยังไงบ้างคะ ไม่ทาน <laughs> เดี๋ยวก่อนกลับมาก่อน อันต่อมานะคะ เห็ดหอม แล้วเห็ดหอม แข็งหน่อย เห็ดหอมแข็ง กว่าทุกอันหน่อย แต่ถือว่า มันไม่ได้เป็นกลิ่นผักอะ มันจะมีความเหมือน อาหารคาวมากกว่าการกินผัก ก็คืออร่อย เดี๋ยวเราจะให้พี่เก่งมาทานเห็ดหอมดูนะคะ พี่เก่งคะ ลองทานเห็ดหอมดูนะคะ เข้ามาในเฟรม แข็งไหม
แข็งนิดหน่อย
แข็งนิดหน่อย รสชาติโอเคปะ
โอเค อันนี้ทำมาจากเห็ดจริงๆเหรอ
เห็ดจริง เห็ดอบกรอบ อันนี้มันจะไม่ค่อยเหม็นเขียวเหมือนผักอะ จะเป็นแบบกลิ่นเห็ดหน่อยอะ
อืมก็อร่อย ผ่านผ่าน
เอ้ยผ่านผ่าน
อืม
สิ่งสุดท้ายแล้วที่เรายังเหลือยังไม่ได้กิน บีทรูท บีทรูทมันแข็งอะ ตรงขอบอะ อันนี้ก็ไม่แข็งเท่าอันตะกี้ น่าจะเป็นที่แต่ละชิ้นแล้วก็แต่ละล็อตที่เขาทำด้วยนะ เดี๋ยวเราจะเรียกพี่โตมาทานนะคะ พี่โตมานี่ตรงนี้หน่อยค่ะ <laughs> ลองทานบีทรูทหน่อยนะคะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
บีทรูทค่ะ
ทำมาจากอะไรครับผม
ทำมาจากบีทรูทค่ะ
ไม่รู้จักจริงๆจะลองชิมดูแล้วกัน
<laughs>
อืม
เป็นไงบ้าง
อร่อยอร่อย
อร่อยเหรอ
อร่อยครับอร่อย
แบบกรอบไหม แข็ง
กรอบมากครับ
นี่แสดง
กรอบมากเข้าขั้นแข็งนิดนึง
อ๋อ ค่อนข้างจะแข็งนิดนึงแต่ว่าก็พอเคี้ยวได้
อ่า นิดนึงครับผม แต่ก็อร่อยอยู่
นี่ โอเค ขอบคุณค่ะ
ผ่าน
ผ่านผ่านผ่าน เดี๋ยวเราจะลองมาถามแต่ละคนนะคะว่าเขาให้คะแนนผักแต่ละชนิดเท่าไหร่กัน แต่ว่าคะแนนนี้ก็แล้วแต่ความชอบของบุคคลด้วยนะคะ ไปเลย ค่ะที่พี่ยิมได้กินกระเจี๊ยบไปเมื่อกี้พี่ยิมให้คะแนนเท่าไหร่คะเต็ม10
อืม สำหรับพี่นะ อืมพี่ให้ พี่ให้8
อู้
เต็ม10
อู
อือ้
เยอะเลย
ถ้า 50 มันก็ดูแบบเวอร์ไปอะไรอย่างเงี้ยดูเหมือนไม่จริงอะไรนะแต่8นี่โอเคเลยค่ะ
เพราะอะไร <laughs> ประมาณ 8
อืม
ความกรอบโอเคใช่ไหมคะ
อืม
รสชาติก็
ใช่
ไม่ได้เหมือนผักขนาดนั้น
ไม่เหมือนผักเหมือนกินขนม
ค่ะ
ขนมอะไรแบบ
สิ่งมีชีวิตที่ไม่ได้จะเป็น
เพลินกินแล้วเพลินอะไรอย่างเงี้ยอืม
โอเค ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เมื่อกี้เรากินถั่วฝักยาวไปแล้ว พี่ปอยให้กี่คะแนนดีคะเต็ม10
ให้4ครับ
4 เพราะอะไรคะเพราะอะไร
ก็อร่อยอร่อยอยู่แต่ถ้า
ไม่ชอบ
มันมีรสชาติแบบอย่างเช่นมีรสบาร์บีคิวรสชีสอะไรเงี้ยมันก็จะน่าสนใจขึ้น
อ๋อ อ๋อทำให้เราอร่อยกว่านี้ใช่ไหมอันนี้มันเป็นรสชาติผักแบบธรรมชาติเกินไป
ใช่จ้ะ ใช่ มันน่าจะไปเป็นกับข้าวมากกว่า
อืมโอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่ปอน
เพื่อ
จากที่พี่ปิ่นกินไปเมื่อกี้ให้คะแนนเท่าไหร่ดีคะ
ดูตรงนี้จากถ้าเทียบกับของยี่ห้ออื่นที่เคยกินนะคะ ให้ประมาณ8.5ค่ะ
อุ้ย8.5เยอะเลยโอเคแรดิสเขียวได้8.5นะคะ
ค่ะ
พี่แอให้คะแนนเต็ม10เท่าไหร่คะ
แครอทเหรอ ให้8.5
โอ้
เพราะว่าเป็นคนชอบกินผัก
อุ้ยได้เยอะนะเนี่ย พี่แอบอกว่ามันรสชาติเป็นไงนะ
เมื่อกี้มันเฮ้ยแครอทอบกรอบนี่มันคล้ายๆมันอบอ่ะ
มันอบ
มันเออเหมือนมันทอดอ่ะ
เฮ้ยแครอทค่ะ
แครอทโอเค
เอ จากที่พี่แชมป์ได้ทานฟักทองไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะให้กี่คะแนน6เหรอ
ศูนย์
<laughs> ศูนย์เลยเหรอ
ไม่ชอบ
แต่นี่ว่าฟักทองอร่อยสุดแล้วอะ
ก็อร่อยถูกสำหรับคนอื่นอะนะครับ
สำหรับคนไม่ทานผักนะคะไม่ชอบแอดแอด
ไม่ชอบ
แอดโอเคพี่เก่งคะพี่เก่งให้กี่คะแนนเห็ดหอม
ให้4 คะแนน
เต็ม5เหรอ
เต็ม10ครับ
เต็ม10
คือมันยังไม่ใช่ taste ของเราไงแบบมันก็
อ๋ออาจจะไม่ได้ชอบ
ใช่คือมันอร่อยมันไม่ใช่แบบแย่0 คะแนนอะไรเงี้ยแต่มันคือมันแบบ มันยังไม่ใช่แบบ อะไรที่เราอ่ะเออสไตล์ของเราอะไรเงี้ย
ไม่ใช่สไตล์ของเรา ให้4คะแนน
4 คะแนนนะ
<laughs> โอเคค่ะขอบคุณค่ะ พี่โต้คะเมื่อกี้ได้กินบีทรูทให้กี่คะแนนดีคะ
กี่คะแนนเนอะเต็ม10ให้6คะแนน
เต็ม10ให้กี่ 6คะแนนเลยทุกคน
เพราะว่าไม่เพียงแต่อร่อยแต่ว่าไม่มีประโยชน์ด้วย
นี่ เน้นประโยชน์
ให้6 คะแนนเลยเย่
เย้6คะแนน ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวผักอบกรอบมันก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะว่าชอบทานผักไหมแล้วก็ชอบทานผักชนิดไหนยังไงทุกคนก็ไปลองชิมไปลองซื้อทานกันดูนะคะบ๊ายบาย